นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ 3 เพ้ออีกละ อยู่กับความจริงหน่อยขยันเข้า โซล่าดีดหน้าผากเธอ ก่อนจะหันมายิ้มสบตากับลูกค้าหน้าใหม่ที่รับโบรชัวร์เดินเข้าร้าน สาวญี่ปุ่นตาค้างลอย ก่อนโดนโซล่าเตะขาเธอให้หันกลับมา ไอซ์สวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าถลกแขนเสื้อขึ้น คู่กับกางเกงสีดำ รองเท้าหนัง ทรงผมตั้งในลุคคุณหนู เอามือล้วงกระเป๋านั่งลงที่โต๊ะว่าง สาวๆมองกันตาค้าง แม้กระทั่งเด็กเสิร์ฟยังไม่เว้นที่จะแย่งกันรับเมนู จนกุ๊กแทบจะปาหม้อลงมาห้ามศึก สาวตาคมสวย สวมชุดแม่มดสีแดงเซ็กซี่ หันมายื่นเมนูให้ไอซ์ก่อนจะหันไปเยาะเย้ยเพื่อนๆเด็กเสิร์ฟ โซล่าวางเมนูไว้ที่เคาน์เตอร์ กอดอกมองกุ๊กทำอาหารให้ลูกค้า ผมขอคุยกับเด็กเสิร์ฟชุดสีฟ้า ไอซ์เหลือบมองโซล่าที่หันหลังให้ ค่ะ สักครู่นะคะ สาวสวมชุดแม่มดเดินกลับอย่างมึนงง รีบมาหาโซล่าที่มองกุ๊กเรียงอาหารอย่างเรียบร้อย มีคนอยากคุยกับแกอะโต๊ะสามหล่อมาก เธอทิ้งท้ายอย่างสวยงาม แย่งถาดที่โซล่าจองไปเสิร์ฟแทน กุ๊กเท้าเคาน์เตอร์มองลูกค้าโต๊ะสามก่อนมองโซล่าที่เกาหัวงง ดูท่าจะเป็นโภชนาการทางอาหาร ตอบให้ดีนะโซล่าเดี๋ยวโดนเจ้าของร้านเฉ่ง กุ๊กตบไหล่เธอเบาๆ เธอพยักหน้ารับ เดินเข้าไปหาเขาพร้อมเมนูและสมุดโน้ตประจำตัว เธอคงทักทายเขาอย่างสุภาพด้วยรอยยิ้มสดใส สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ ที่นี่อร่อยทุกอย่าง เป็นของสดใหม่แน่นอน หากซื้อครบ 4 ชุด จะแถมให้อีก 1 ชุด ตามแต่ใจลูกค้า เราพร้อมให้บริการค่ะ ที่นี่ค่าตัวเท่าไหร่ ไอซ์มองเธอที่สบตาช้าๆ หมายถึงค่าจ้างใช่ไหมคะ โซล่าขมวดคิ้วมึน แต่ก็ตอบตามมารยาท ชั่วโมง 43 บาท ตกวันหนึ่งก็ประมาณ ถ้าคืนนี้มีงานเลี้ยง ค่าตัว10,000 บาท แค่เดินออกโชว์ตัวเฉยๆ สนใจไหม เธอหยุดชะงักเมื่อเขายกมือห้าม 10,000 บาท คือ โซล่าอ้ำอึ้งมองหน้ากุ๊กและเด็กเสิร์ฟที่ทำหน้าฉงน ไอซ์ลุกขึ้นเอามือล้วงกระเป๋าจ้องมองเธอช้าๆ 30,000 บาทขาดตัว ถ้าตกลงฉันจะเหมาอาหารทุกชุด และเธอก็ไปกับฉันเดี๋ยวนี้ว่าไง ข้อเสนอเร้าใจมากมายทำให้โซล่าลังเลมองเด็กเสิร์ฟที่ได้ยินถึงกับอึ้งค้าง และที่พีคไปกว่านั้น เจ้าของร้านออกมาได้ยินพอดี ถึงกับสนับสนุนกดดันให้โซล่าตอบรับ นับหนึ่ง ฮะ โซล่าร้องเสียงหลงส่ายหน้าบอกเจ้าของร้าน ที่ตาโตชี้นิ้วปาดคอขู่ใส่ สอง รับเลยเร็วเข้า สาวญี่ปุ่นตะโกนคะยั้นคะยอสนับสนุน ซ้อม โอเคค่ะ ตกลงฉันจะไปกับคุณ โซล่าสูดลมหายใจเข้าปอดฟอดใหญ่ ไอซ์กระตุกยิ้มหยิบนามบัตรยื่นให้สาวญี่ปุ่นที่เดินมารับทางด้านหลังของโซล่า เอาอาหารทุกชุดจัดส่งที่บริษัทตามที่อยู่นั่น ส่วนเธอไปกับฉัน ไอซ์บอกก่อนเดินนำโซล่าออกไป สาวญี่ปุ่นรีบวิ่งนำนามบัตรไปให้เจ้าของร้าน และทุกคนดูก่อนเร่งมือทำอาหารทันที โดยไม่มีใครห่วงสาวน้อยที่เพิ่งจากไป โซล่าขึ้นรถเก๋งสีบรอนซ์อย่างงงๆ นั่งกำสายเบลต์เหล่มองไอซ์อย่างคุ้นหน้า พยายามนึกให้ออกว่าเจอที่ไหน ก่อนดีดนิ้วนึกออกทันควัน ชี้เขาที่สะดุ้งเฮือกมองเธอ คุณคนเมื่อวาน แฟนคนไม่อยู่เหรอ โซล่ามองซ้ายมองขวาเบิกตาโต ยังไม่มี เมื่อวานเลขาส่วนตัวและเป็นเพื่อนซีด้วย ไอซ์ตอบเสียงเรียบนิ่งพลางขับรถ แล้วเราจะไปไหนกันคะ โซล่าขมวดคิ้วมองห้างใหญ่ที่ไอซ์ขับวนเข้าไปจอดที่ลานจอดรถ ชื่ออะไร โซล่า ดีเซลเหรอ ไอซ์เปิดประตูรถค้างไว้ มองโซล่าที่ปลดสายเบลต์ ชื่อฉันไม่ใช่น้ำมันค่ะ แล้วคุณล่ะ น้ำแข็งเป็นภาษาอังกฤษ ไอซ์ปิดประตูเดินเข้าไปในห้าง ตามด้วยโซล่า ผู้คนมองเธอที่แต่งตัวผิดปกติ แน่นอน คนบ้าที่ไหนจะแต่งดีขนาดนี้ รุ่มร่ามฉบับครอสเพลย์เต็มยศ ไอซ์พาเดินเข้าไปในร้านชุดราตรี โซล่ามองชุดที่อยู่ในหุ่นสีครีมกระโปรงยาวราคาเหยียบหมื่น เธอรีบละออกมานั่งรอไอซ์ที่โซฟา น้ำแข็ง ไอซ์น่ะเหรอ ดูดีอย่างนี้ไม่มีแฟนได้ไง แล้วเรามานั่งทำอะไรเนี่ย เงิน 30,000มันงานอะไร โซล่านั่งบนรูปแขน มองพนักงานที่เอารองเท้าส้นสูงปี๊ดชนิดสูงๆมาให้เธอ โซล่ามองพนักงานที่อมยิ้มวางรองเท้าเรียงกันหลายคู่ แต่ละคู่ประดับเพชรราคาแพงหูดับ ก่อนหันไปเห็นพนักงานมากมาย ถือชุดมาให้เธอเลือกหลากหลายสไตล์ ไอซ์เหล่มองโซล่าเล็กน้อย พลางหยิบชุดกระโปรงสีชมพูกระโปรงบาน ประดับด้วยลูกไม้ สลับกับมองตัวโซล่า ก่อนจะเล็งเห็นชุดสีเทาเข้ม สายเดี่ยวแหวกหน้าพริ้วไหว ชายกระโปรงยาวมีกากเพชรประดับแวววาวตรงช่วงอก เขาพยักหน้าบอกพนักงานให้ถอดชุดออกจากหุ่น พนักงานรีบทำตาม แล้วจับตัวโซล่าผลักเข้าไปในห้องเปลี่ยนชุดทันที ผ่านไปชั่วโมงเศษ โซล่าไม่มีทีท่าว่าจะถอดชุดที่เธอใส่อยู่ เธอยืนมองทาบชุดราตรีกับตัวเองส่องกระจกที่ดูแล้วขัดหูขัดตาไม่เหมาะกับตัวเอง
ให้ช่วยใส่ไหม
เสียงไอซ์ดังมาทุบประตูกระแทกหู โซล่าที่ทำฉุนเฉียวรีบเปลี่ยนชุดทันที เพราะหากเธอไม่เปลี่ยน เขาต้องทะลุเข้ามาช่วยเธอใส่ชุดนี้แน่ เวลาผ่านไป 15 นาที เธอถือชุดเก่ายื่นให้พนักงานใส่ถุง ก่อนจับกระโปรงเลิกขึ้นไปหาไอซ์อย่างห้าวหาญ ก่อนตาค้าง เมื่อเห็นไอซ์สวมสูทดำ เขาหันมองเธอช้าๆอย่างพิจารณา ก่อนจะยกมือปัดให้พนักงานจับเธอไปทำผมแต่งหน้า ไอซ์ติดกระดุมสูทเสยผมส่องกระจก ทำเอาสาวๆพนักงานใจละลายไปตามๆกัน แต่สิ่งที่เขาสนใจเห็นจะเป็นส้นสูงสีดำตาข่ายหูไขว้ มีเพชรประดับที่ตาข่ายและสายรัดตรงข้อเท้า เขาหยิบขึ้นมาดูอย่างพิจารณา ก่อนยิ้มมุมปาก หยิบมือถือขึ้นมากดต่อสาย ติดกด